คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบางอ่อนโพสีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัฒนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณบุญยิ่งเนนจิบให้คุณบางอ่อนโพสีปัทมากุลให้คุณพัสนันพ้นภัยให้คุณสุชดาโพเงินจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเผอิญกลิ่นลำดวนศรัทธาของคุณอุสนา อำนักธรรม สร้างกุศลในวันคล้ายวันเกิดด้วยครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
หรือเมื่อชักเชือกกลึงนั้นสั้น ก็รู้ชัดว่าชักเชือกกลึงสั้น นะ เอวะเมวะโขภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายภิกขุก็ฉันนั้นนั่นแหละ ทีคังวาอัสสสันโตทีคังอัสสสามีติปชานิติ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว นี่ก็ตามรู้ลมแต่ละขั้นตอนอีกทีนะครับ ทีคังวาปัสสะสันโตทีคังปัสสสามีติปชานาติหรือเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวดูเหมือนจะเหมือนข้างต้นนะฮะ รัตสังวาอัสสสันโตรัตสังอัสสสามีติปชานิติหรือเมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น ค่ะ รัตสังวาปัสสสันโตรัตสังปัสสสามีติปชานิติหรือเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้นนะ สัพพกาปฏิสังเวทีสัพพกายะปฏิสังเวทีอัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมสำเนียกว่าเราจักเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมหายใจทั้งปวง จึงหายใจเข้าอันนี้ซ้ำกันนะฮะ สัพพกายะปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมสำเนียกว่าเราจักเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมหายใจทั้งปวง จึงหายใจออก ปัสสัมภยังกายสังขารัง อัสสสิสามีติสิกขติย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขาร หายใจเข้า ละ วัสสะสัมภยังกายสังขารังปัสสิสามีติสิกขติ ย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขารหายใจออกซ้ำกันนะครับ อิติอัจฉตังวากายเยกายานุปัสสีเวรติสรุปแล้วนะครับ อิตินะดังนี้ภิกขุย่อมตามเห็น กายในกายเป็นภายในบ้าง ย่อมตามเห็นกายภายในกายเป็นภายนอกบ้าง อาภิทาวากายกายานุปัสสีวิหรติ นะฮะ อัจฉตะพิทาวากายกายานุปัสสีวิหรติ นะ ย่อมตามเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอก ตรงนี้เดี๋ยวย้อนกลับมาอธิบาย สมุทยธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิหารติย่อมตามเห็นธรรมดา คือความเกิดขึ้นในกายบ้าง วยธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิหารติ ย่อมตามเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง สมุทัยธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิหารติย่อมตามเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้างนะ อัตติอัตถิกายโยติวาปนัสสะสติปัจจุปัฏฐิตาโหติ หรือสติรู้ว่ากายมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น ยาวะเทวะญาณมัตตายะปฏิสติมัฏฐายะ แต่เพียงสักว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักว่าเป็นที่อาศัยระลึก ค่ะ อานิสิโตจะวิหรตินะจะ กินจิโลเกอุปาทิยติ เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดอะไรอะไรในโลกด้วย อันนี้ผ่านไปก็เดี๋ยวจะแวะย้อนกลับมาอธิบาย เอวัมปิภิกขเวภิกขุกายเยกายานวัสสีวิหรติดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุย่อมตามเห็นกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ จบอานาปานสติที่กำหนดด้วยลม หายใจเข้าลมหายใจออก คราวนี้ก็มาวิจัย อะไรมันทำไม่ถึง นะฮะ ก็อธิบายไปไม่ถึง ก็ฉะนั้นเรื่องอานาปานสติ มีรายละเอียดมากกว่าที่ผมที่จะอธิบายได้ แต่ก็ พูดได้เฉพาะเท่าที่เราได้ ไปถึงและก็เอื้อมถึงให้ฟังนะครับ แต่ว่าวิชามีอ่านตำราแล้วเราก็สงสัยเอ๊ะ กายในกายที่เป็นภายในกายในกายที่เป็นภายนอกกายในกายทั้งที่เป็นภายในและภายนอกมันเป็นยังไง มักมีปัญหาถามมากมาย นั้นผมก็ขอหยิบ มาวิจัยพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ มีหลักการพิจารณาอย่างไร นะฮะ ก็เอา มาดูกันตรงนี้ก่อนนะ ต้องมีความรู้เรื่องญาณสิบหก จึงจะตัดสินธรรมะเรื่องกายในกาย ที่เป็นภายในมันเป็นยังไงเรื่องกายในกายที่เป็นภายนอกมันเป็นยังไง เนี่ยท่านทั้งหลายครับ ความรู้ความเข้าใจที่จะมาตัดสิน คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันจะต้องอาศัยความรู้หลายด้าน ฉะนั้นถ้าเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องญาณสิบหกมา เราจะเอาอะไรมาตัดสิน อ่านตำราถามใครๆขออภัยเถอะไม่ได้ดูถูกเลยแต่ว่ามันเกิดการขัดแย้ง ถามในตำราที่อ่านแม้ในพระไตรปิฎกนะท่านทั้งหลายครับ แม้ในพระไตรปิฎก กายในกาย ก็คือกายของเรา ใช่ไหม กายของเรากายในกายที่เป็นภายนอกคือกายของคนอื่น กายในกายที่เป็นภายในหมายถึงกายของเรากายในกายที่เป็นภายนอกหมายถึงกายของคนอื่น เอาละพอฟังได้ กายในกายหมายถึงกายของเรากายภายภายนอกหมายถึงกายคนอื่น แต่ในตอนนึงที่ กายในกายภายในด้วยกายในกายภายนอกด้วย เห็นกายในกายภายในคือเห็นกายของเรา เห็นกายในกายภายนอกคือเห็นกายของคนอื่น เห็นกายภายในด้วยภายนอกด้วยทั้งของเราคนอื่นเห็นพร้อมกันได้ไหมครับ นี่ฮะ มันเกิดความฉุกคิดว่าท่านอธิบายไปได้อย่างไร ว่าเห็นกายภายในคือเห็นกายของเรา เห็นกายภายนอกคือเห็นกายของคนอื่นเห็นกายภายในด้วยภายนอกด้วยหมายถึงเห็นกายของเราด้วยเห็นคนอื่นด้วย เห็นได้เลยครับเห็นพร้อมกันเห็นได้ไหม เห็นเราก็ต้องมองดูตัวเราเห็นคนอื่นก็ต้องเห็นเห็นพร้อมด้วยพร้อมกันเนี่ยได้ที่ไหน อะ เอากายเข้ากายเรามาซ้อนกันแล้วมาดูเห็นพร้อมกันเนี่ยได้ไหมฮะ และใครจะมานั่งให้เราดู ใช่ไหม ใครจะมานั่งให้เราเห็น เพราะนั้นผมถึงบอกว่าไหว้ชนะครูบาอาจารย์ที่แปลมาอย่างเนี้ย มันขัดแย้งกันนะมันทำไม่ได้อะ แต่ที่ผมก็ต้องถอยหลังกรูดออกไปที่ว่าเอ๊ะกายภายในเนี่ยหมายถึงกายเราเนี่ย คำว่ากายแปลว่าอะไร นี่ฮะ คำว่ากายนี่แปลว่าอะไรมันต้องย้อนกลับมาหาเพื่อหาคำตอบให้กับตนเอง พอหาคำตอบคำว่ากาย จึงได้เจออ้าวคำว่ากาย กายนี่ไม่ได้หมายถึงร่างกายนะฮะ ร่างกายนี่เป็นภาษาไทย กายเนี่ยเป็นภาษาบาลีกายะกายเยกายังเนี่ยภาษาบาลีภาษาบาลีเนี่ย แปลว่าที่ประชุม ที่ประชุมของรูปก็เรียกว่ารูปกายที่ประชุมของนามก็เรียกว่านามกายที่ประชุมของเจตสิกก็เรียกว่า นะ กายะ ปัสสัทธิกายะละหุตากายะกัมมัญญตากายะอุชุกตา มีตั้งเยอะแยะคำว่ากาย ที่ประชุมของรูปที่ประชุมของนามที่ประชุมของเจตสิกต่างทำกิจต่างๆมันไม่ใช่ร่างกายอ่ะ เออเราก็เห็นใจเขานะ นะเห็นใจเขาตรงที่ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้ามีตั้งสามปิฎก พระวินัยปิฎกพระสุตตปิฎกอภิธรรมปิฎก ถ้าไม่เรียนครบสามปิฎก จะเอาอะไรมาตัดสินคำว่ากาย ก็คงเอาความคิดถึงว่ามาตัดสินว่า กายก็คือกายร่างกาย กายภายในก็คือกายของเรากายภายนอกคือกายของคนอื่น แต่ไม่ได้คิดว่านี่เป็นข้อปฏิบัติมันเห็นพร้อมกันได้ที่ไหนกายภายในกับภายนอกเห็นพร้อมกันได้ที่ไหนไม่ได้ นะ ต้องมาศึกษาเรื่องญาณ เพราะการปฏิบัติเกี่ยวข้องกับญาณ อ้าวเรามาศึกษาเรื่องญาณซะจะได้ตัดปัญหา นะเรียนวิเรียน เรียนสติปัฏฐานเนี่ย มันจะต้องเรียนเรื่อง อารมณ์ของสติปัฏฐาน นะ อารมณ์ของสติปัฏฐานน่ะ กายคือรูป นะกายเนี่ยเป็นรูปทั้งหมดเลย นะ กายมีอยู่สิบ สิบสี่ข้อเนี่ยเป็นรูปกรรมฐานทั้งหมดเลย สงเคราะห์เป็นรูป เวทนาสงเคราะห์เป็นนามเวทนา จิตก็สงเคราะห์เป็นนามจิตธัมมะเป็นทางรูปเป็นทางนาม นั่นญาณที่หนึ่งชื่อว่านามรูปปริเฉทญาณ ญาณที่รู้แจ้งว่าเป็นรูปรู้แจ้งว่าเป็นนาม ไม่ใช่ตัวตน ฉะนั้นท่านทั้งหลายครับ เรื่องวิปัสสนาเนี่ย วินี่แปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่ารู้ รู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน พระพุทธเจ้าสอนความเป็นจริงไว้สี่จริง เนี่ยต้องถอยหลังกดรูดไปเรียนเยอะแล้วนะฮะ ความจริงเนี่ยฮะมีอยู่สี่จริง ความจริงที่หนึ่งเรียกกันว่าทุกขอริยสัจจะ ความจริงคือทุกข์ได้แก่ขันธ์ห้า ความจริงที่สองคือทุกขสมุทัยอริยสัจจะความจริงคือ เหตุให้เกิดขันธ์ห้าเรียกเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์คือขันธ์ห้าเหตุให้เกิดทุกข์คือเหตุให้เกิดขันธ์ห้า ฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของจริงแล้วก็มีจริง ของจริงที่มีจริงคือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารและขันธ์วิญญาณขันธ์ และเหตุให้เกิดขันธ์ห้าก็เป็นของจริงมีจริงนี่แค่สองนะ ของจริงมีจริงขั้นที่สามคือนิพพานหรือนิโรธ ของจริงมีจริงคือขั้นที่สามคือข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งถึงนิพพานหรือถึงนิโรธ มีอยู่สี่จริง แต่เรา ไม่ค่อยจะได้ยินได้ฟัง เรื่องอริยสัจจะสี่ แต่เราจะได้ยินอริยสัจสี่ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแค่นี้ แต่เราไม่ค่อยได้ยินอริยสัจสี่ที่พระเจ้าแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ เราจะได้ยินอริยสัจสี่ในหลักสูตรนักธัมมะชั้นตรีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ไม่เหมือนกันนะฮะ ความจริงอริยสัจสี่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์คือเหตุให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ ขณะนี้โลกคือนิพพานมรรคคือ ทางถึงนิพพาน จากนั้นก็ เอาไว้เรียนเรื่องอริยสัจสี่อีกทีนึง ซึ่งเป็นพุทธมรดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสัมมาสัมโพธิญาณที่มหาโพธิสัตว์แลกมาด้วย ทรัพย์ด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ด้วยบุตรด้วยภริยา มหาบริจาคกว่าจะได้มาคืออริยสัจจะสี่เนี่ยนะฮะ กว่าจะได้มาเนี่ยนะ ต้อง สร้างบารมีอย่างน้อยถึง สี่อสงไขยอย่างน้อยนะฮะอย่างกลางก็แปดอสงไขยอย่างมากก็สิบหกอสงไขย หลังจากที่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้วถ้านับ ที่ยังไม่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้านะฮะ อย่างน้อยก็ยี่สิบอสงไขย อย่างกลางก็สี่สิบอสงไขยอย่างมากก็ถึงแปดสิบอสงไขย อย่างพุทธเจ้าของเราเนี่ย ยิ่งด้วยปัญญา ใช้เวลายี่สิบอสงไขย คิดอยู่ในใจเจ็ดอสงไขยเปล่งวาจาเก้าอสงไขยทั้งวาจากายวาจาใจหลังจากได้รับพยากรณ์และอีกสี่อสงไขยก็แสนกัป รวมเป็นยี่สิบอสงไขย พระศรีอริยเมตไตรยบัตรคณาได้สร้างบารมีถึงสี่สิบอสงไขยนะ อ้าแปดสิบอสงไขย แปดสิบอสงไขย นาคิดอยู่ในใจก็ โอ้โห มากมาย นะฮะสิบสี่อสงไขย เปล่งวาจาสิบเก้าอสงไขยสิบแปดอสงไขย อ้าไม่ใช่อีกอีกสามเท่าตัว เอาละเอาเป็นว่ามากมายได้เกิดกว่าจะได้มาซึ่งความรู้แจ้งอริยสัจสี่คือพระสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะฉะนั้น ญาณที่หนึ่งชื่อว่ารูปนามปริเฉทญาณนามรูปปริเฉทญาณเนี่ย จะต้องเรียนรู้ ขันธ์ห้า และมาตามรู้ขันธ์ห้า เมื่อตามรู้ขันธ์ห้าแล้วจะเห็นความเป็นจริงว่ามีแต่รูปกับนาม มีแต่รูปกับนามเท่านั้น แม้การเรียนรู้รูปรู้นามนี่ก็ต้องใช้เวลาเยอะ ต้องอาศัยเวลากว่าจะวางใจโอ้ไม่ได้มีเราไม่มีตัวเราไม่มีของเรามีแต่รูปกับนามเท่านั้นนะ นั่นคือเรียนตามตำรา ฉะนั้นต้องอาศัยปัญญาสามขั้นนะ ปัญญาขั้นที่หนึ่งเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้า เรียกว่าสุตามยปัญญาปัญญาขั้นที่สอง คิดพิจารณาหาเหตุผลตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรียกว่าจินตามยปัญญา ปัญญาขั้นที่สามยังรู้ความเป็นจริงอย่างที่พระเจ้าสอน คือภาวนามยปัญญา เมื่ออย่างรู้ความเป็นจริงอย่างที่พระเจ้าสอนปัญญาขั้นภาวนามยปัญญาก็เป็นปัจจัยให้เกิดญาณ ญาณที่หนึ่งชื่อว่านามรูปปริเฉทญาณ ญาณที่สองชื่อว่า ปัจจยปริคญาณ ญาณที่สามชื่อว่าสัมมสนญาณ ญาณที่สี่ชื่อว่า อุทยพยญาณ ญาณทั้งหมดสิบหกญาณ อ้าวญาณที่หนึ่งซะก่อน เห็นเป็นรูปเห็นเป็นนามไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ต้องอาศัยปัญญาถึงขั้นที่สาม ถึงจะเกิดญาณนะฮะ ปัญญากับญาณไม่เหมือนกันนะฮะพูดแค่นี้ก็แย่แล้ว ปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริง รู้แจ้งตามความเป็นจริงที่พระเจ้าสอนเรียกว่าสุตตามยปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงในเหตุผลที่พระเจ้าสอนเรียกว่าจินตามยปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงโดยการหยั่งรู้ในอารมณ์ปัจจุบันเรียกว่า ภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญานี่แหละครับเป็นปัจจัยให้เกิดญาณ ญาณจะเกิดได้ต้องอาศัยปัญญาขั้นภาวนามยปัญญา ฉะนั้นเราอะมีปัญญาถึงระดับไหนแล้ว สุตามยปัญญาเรียนจบหรือยัง จินตามยปัญญาเข้าถึงเหตุผลหรือยัง ภาวนามยปัญญาอย่างรู้เหตุผลแล้วหรือยัง อย่างรู้เหตุผลแล้วจึงจะเกิดญาณ อย่างรู้อะไรคะจึงจะเกิดญาณอย่างรู้รูปอย่างรู้นาม อย่างรู้รูปอย่างรู้นามก็เกิดญาณชื่อว่ารูปนามปริเฉทญาณหรือนามรูปปริเฉทญาณ ญาณที่หนึ่งอาศัยปรัชญาขั้นที่สามนะฮะ ฉะนั้นปัญญากับญาณ เป็นปัจจัยแก่กันและกัน ฟังเนี่ยเรียนศึกษาธรรมะเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาขั้นที่หนึ่งคือสุตามยปัญญา เนี่ยเรามาเรียนธรรมะเนี่ยได้ปัญญาขั้นที่หนึ่งคือสุตามยปัญญา กับจินตามยปัญญาฟังไตรตรองแล้วเออใช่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  แต่ยังไม่ได้ยังรู้เลย ยังไม่ได้ยังรู้ ยังรู้ยังไงอะ ตัดอดีตออกตัดอนาคตออก เหลือปัจจุบันอารมณ์อย่างเดียว รู้จักปัจจุบันอารมณ์ไหม คนเคยเข้าปฏิบัติก็รู้ปัจจุบันอารมณ์ ค่ะ ท่านทั้งหลายนั่งอยู่ในขณะนี้ ท่านผู้ชมด้วย ลองวางใจดิครับ อดีต ไม่ไปคิดถึง อนาคตก็ไม่คิดถึงเอาปัจจุบันอย่างเดียว ถามว่าปัจจุบันนี้ใครเป็นใคร เอาเลยฮะใช่ไหม ปัจจุบันเนี่ยนั่งอยู่ใช่ไหมฮะอ่าทุกท่านนั่งอยู่ ปัจจุบันที่นั่งนี่เป็นใครนั่ง แหมตอบดังเลยรูปนั่ง และคนไม่รู้จักรูปนั่งละ มันมีอยู่สองอย่างเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะเข้าใจไหมฮะเอาเราตอบถูกแล้วล่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูกก็ถูกนะฮะ นะแต่ว่ายานกล้าอย่างนี้ <laughs> ตอบถูกนะ อ้าวปัจจุบันเนี่ยอดีตไม่เอาอนาคตไม่เอา เหลือปัจจุบัน ปัจจุบันนี้นั่งอยู่ ถามว่าใครนั่ง มันมีสองอย่างนะที่นั่งอยู่นะ หนึ่งเรานั่ง กับสองรูปนั่ง สามไม่รู้ว่าใครนั่ง สามอย่างนะ สามอย่างนะเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยมันมีความรู้สึกอยู่สามอย่าง หนึ่งไม่รู้ว่าใครนั่ง สองรู้ว่าเรานั่งอยู่ สามรู้ว่าเป็นรูปนั่ง มันจะมีอยู่เงี้ย แต่นั้นในสามอย่างเนี่ยท่านลองตัดสินดูซิว่า นั่งอยู่ก็ไม่รู้ว่าใครนั่งกับสองนั่งอยู่ก็รู้ว่าเรานั่ง กับสามนั่งอยู่ก็รู้ว่ารูปนั่งเนี่ยอันไหนมันเกิดมากที่สุด ฮะ เรานั่งเกิดมากที่สุด จริงหรือเปล่า ส่วนมากก็นั่งอยู่ก็ไม่รู้ว่าใครนั่ง ใช่หรือเปล่า วันหนึ่งจะมีรู้สึกหรือเปล่าว่าเรานั่งอยู่เนี่ย อาได้กี่ครั้งวันหนึ่งรู้ว่าเรานั่งได้กี่ครั้ง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบังอ่อนโพสีปัทมากุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเผอิญกลิ่นลำดวนศรัทธาของคุณอุสนา อำคุณอุสนา อำนักนะรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลคล้ายวันเกิดพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงบังเกิดมี แก่ คุณบุญยิ่งเนนจิบคุณบางอ่อนโพสีวัฒมากุลคุณพัสนันพ้นภัยคุณสุชาดาโพเงินและท่านผู้ ท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย